สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วหลังจากที่ผมก็ไม่ได้ลงคลิป วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมในการแบบตัดสิน ว่าใครผิดว่าใครถูกแบบเรียกง่ายๆเราก็คือศาลพิพากษา โอเค อันนี้ย้อนให้ดูก่อน ปึ๊บ นี่แล้วก็มีฝ่าไฟแดงแล้วเราก็ต้องหาว่าทำไมเขาถึงฝ่าเพราะอะไร นี่เพราะเขาต้องรีบไปโรงพยาบาล ถ้าเกิดตัดสินก็เขาก็มีความผิด อุ้ย โอ้ แต่ว่าเขาก็มีความผิดนะคือเขาก็ต้องจ่ายตังค์เข้าใจไหม ปึ๊บอันนี้ปาเค้กใส่ น่าจะแบบ ได้รับมอบหมายทำงานที่แบบไม่ชอบ ให้เป่าเค้กก็แล้วกัน โอเคคนส่วนมากเลือก ให้เป่าเค้กนะ มันก็ไม่ใช่ความผิดอะไรร้ายแรงขนาดนั้น อันนี้มีตัดสายทำไมเขาถึงตัด อ๋อมันเป็นยาพิษ อันนี้ก็ ให้เขาแบบ ไปนั่งชิลอยู่ริมหาดทราย ไม่ถือว่าช่วยชีวิต อันนี้ขโมยปุ๊บ แล้วแม่ก็มาเจอแล้วก็ว่า อ๋ออยากได้รองเท้าใหม่ก็เลยต้องขโมย ถ้าอย่างนั้นก็ให้ไปขายน้ำก็แล้วกัน หาตังค์มาซื้อรองเท้า การขโมยเป็นสิ่งไม่ดี อันนี้ตัดผมปุ๊บ ตัดไปตัดมาอ้าว อ๋อ ปิดเอาไว้ไม่ต้องมองเลย เจ้าไม่ต้องมามองเลย ไม่ขอบคุณครับผมขอไขคดีต่อนะ ดูสิ ทำไมลูกค้าไม่จ่ายเช็ค สาดน้ำใส่ด้วยราคาแพงไปหรือเปล่า โอ้อาหารมีแมลงวัน เอาบัตรกินฟรีไป เพราะว่า เขาก็ ถูกแล้วแหละที่เขาไม่จ่ายตังค์ แปลว่า รถที่ขูดนี่คือรถของพ่อ ถ้างั้นเราก็ขูดรถกลับเลย แฟร์ๆกัน แต่ทางที่ดีสมควรบอกนะว่าไม่สมควรอ่ะ อ้าว อ๋อ เป็นระเบิด อ่ะ ปล่อยไป ถือว่าช่วย ไม่งั้นก็พากันแบบตายยกลำ ด่าน9แล้วอย่างรวดเร็ว เอื้อลื่นล้ม วันที่1เมษา แต่ก็ทำเกินไปนะ อ่ะ เอา F ไป ข้อหาทำเกินไป ฉันไม่ไล่แกออกจากโรงเรียนก็ดีแค่ไหนแล้ว ไม่หมุน ด่านที่10 อ่ะ จะอี มีอะไรหรือเปล่า ขอเช็คหน่อย โอ้โห ชัดเจน แต่มันก็ไม่น่าจะโดนพิพากษานะ แค่เรื่องแค่นี้ มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันแบบร้ายแรงผิด โอ้โห นักซุ่มยิง ยังไงต้องกดไหม หรือยังไง ตัดสินะ อ่ะ ให้ออกเดทเลยอ่ะ ไหนๆก็ช่วยชีวิตผู้หญิงคนนั้นแล้ว เอาออกเดทไป ฉันให้แกออกเดทเลยนะเนี่ย อ้าว ฉี่ใส่กระถาง โอ้ เคาะประตูได้ ฮะ ไปปลูกต้นไม้แทน อ่ะ ให้ไปถูหลังทำไม ฉันไม่เข้าใจ อ๋อ อ๋อ เขาความจริงแล้วก็ไม่ใช่ความผิดเด็กนะ อ้าว ฉันฆ่าพ่อเพราะพ่อข่มเหงฉัน อ๋อ จริงด้วย ถือว่าเป็นวิธีการป้องกันตัว อ่ะ ขังคุกสักนิดนึงก็พอ ก็ถือว่าผิดคดี ผิด เขาเรียกติดคดีเหมือนเดิม ผิดเหมือนเดิม แล้วก็ทำแจกันแจก อะไรเนี่ย อ๋อ เอาไปซ่อมแจกัน เอาไปซ่อมแจกันเลย ในเมื่อทำแตกก็ต้องซ่อมปะโถ ยมทูต ครับ แล้วก็ฟันเปื้อ แล้วก็วิญญาณหลุดออกจากร่าง โอ้เลื่อนได้ โอ้ โอ้โห เหตุการณ์ก่อนหน้านั้น โอ้โห นิสัยไม่ดีเลย อ่ะ ยมทูตเอาเคียวใหม่ไป ปะโถ เดี๋ยวเราพิพากษายันยมทูตเลยนะ อุ๊ย จอห์นวิท ต้องดูโฆษณา ไม่ ฉันไม่ดู โอ้โห เห็นผู้หญิงดีกว่าอย่างนั้นเหรอ แต่จะพูดถึงว่า ถ้าเกิดช่วยคนอ้วน ผู้หญิงก็ตาย ถ้าช่วยผู้หญิง คนอ้วนก็ตาย สรุปก็คือมีค่าเท่ากัน ถ้างั้นให้ไปเก็บขยะก็แล้วกัน โอเค ต่อไป อ้าว เฮ้ย พ่อหนุ่ม ไม่ใส่เสื้อผ้าก่อนล่ะ โอ้ เลื่อนได้ เหตุการณ์ก่อนหน้านั้น อ๋อ รูปปั้นมันหล่น แล้วนึกว่าเสียง ผมก็เคยเจอแผ่นดินไหวครั้งหนึ่งนะ โชคดีตอนนั้น แต่งตัวอยู่ ก็ปล่อยไปก็ได้ เขาไม่ได้ผิดอะไรเนาะ ไป ด่านที่เท่าไหร่ละ 18 แล้ว เด็ดดอกไม้ ไปห้ามเด็ดดอกไม้ Happy Birthday Mom อ๋อ สุขสันต์วันแม่ ถ้างั้นก็ ให้ตั้งใจเรียนก็แล้วกัน ความจริงเราก็อยากจะให้ปลูกดอกกุหลาบอยู่นะ แต่ไปตั้งใจเรียนดีกว่า อะไรทำให้เกิดการประมาท โอ้ ทาริฟนี่เอง อ่ะ ขังคุกไปเลย ไปสำนึกผิดซะ รู้ไหมว่าชนคนอ่ะ ถ้าเกิดเขาตายอ่ะ รู้ไหม มันจะโดนโทษหนักกว่านี้ ครั้งหน้าขับระวังด้วย อย่าประมาท ต่อไป ทำไมเขาถึงเตะผู้ชายคนนั้น ฮะ ลบได้อย่างนั้นเหรอ อ๋อ น้ำแข็งจะหล่นใส่ งั้นก็ปล่อยเขาไป เขาไม่ผิด เขาก็ทำไม่ผิดอะ ต่อไป ทำด้วย อะไรกันนี่ เอ๊ะ มันคือ การปรุงน้ำยาเหรอ เป็นน้ำยาสุดอันตรายสินะ ถ้างั้นก็ ให้คุณจ่ายตังค์นิดหน่อยก็แล้วกัน ไม่รู้ว่ามันคือการจ่ายตังค์หรือ เอาตังค์ให้เขานิดหน่อย ต่อไป เอาชน เอา งานนี้ อ๋อ รถไฟจะมา จ่ายตังค์ก็แล้วกัน ถามว่ายึดใบขับขี่ก็ถูกไหม ก็ไม่ถูกอะ เขาบีบแต่ก็คงไม่ไป ก็น่าสงสารอยู่นะ เฮ้ย กระดาษที่หล่นอะ อร่อย เรื่องรายละเอียดการสอบ อ๋อ รีบไปสอบเหรอ ถ้ารีบไปสอบ อ่ะ เอาจักรยานไป ไม่ต้องไปขโมยคนอื่น เข้าใจ ทำไมเธอถึงพยายามรัดคอเขา เอาแล้ว เอา ใจเย็น เอา อะไร เอา ฟันล่ะ อ๋อ ฝันว่าผู้ชายนอกใจแล้วผู้ชายก็แบบ ฮะ ให้พวกคุณปรับความเข้าใจ ปรับความเข้าใจกันซะ โอ้ มีชายตาบอดที่เลี้ยงสุนัขเอาไว้ แล้วหมาก็กัด ตาบอดจริงหรือเปล่า เช็คหน่อย โอ้ ยาเบื่อหนู เขาก็ไม่ผิดอ่ะ เอากระดูกไป ถือว่าเป็นของรางวัลตอบแทนที่ช่วยคุณตา คุณตาที่ตาบอด แหม่ เป็นหมาที่ดีจริงๆเลย ทำไมเขาถึงพยายามฆ่าผู้ชายคนนี้ ก็ไม่เชิงว่าพยายามฆ่านะ จ่ายตังค์นิดหน่อย หรือว่าให้ตังค์นิดหน่อยก็ไม่รู้ บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไร เห็นมีแต่เศษตังค์นิดหน่อย ทำไมถึงผลักเธอตกระเบียง โอ้โห แก๊สรั่วขนาดนี้ โอ้ อะไรเนี่ย เรียบร้อยฮะ ไม่รู้ให้ทำอะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย แล้วอันที่สองทำไมถึงเลือกโหวตอันที่สองให้ไปอยู่ในห้องแก๊ส งงจริงๆ ทำไมเตะถัง อ๋อ กินโทรศัพท์มือถือเข้าไป ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เจ้านายเลย ไอ้อูฐ ทำไมถึงทำร้ายม้าอีกตัว โอ้ เพราะว่าเป็นม้าลาย อ่ะ ขัง ข้อหาทำผิดกฎ ทำร้ายสัตว์ด้วยกันเอง แต่ก็รู้ว่าเพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์ แต่ก็ไม่สมควรไปทำร้าย มาด่านสุดท้าย ทำไมเธอถึงตีหัวเขาอ่ะ อ๋อ เพราะจับนักโทษ อ่ะ ให้ตังค์นิดหน่อย โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ กับการพิพากษาสิ่งต่างๆ ที่แบบค่อนข้างจะแบบ นั่นแหละ จิตใจดี บอบบาง